และนี่คือกระสูบดากอนไฟนะครับนี่นะครับพระเอกของเราดากอนนะครับเหยื่อ popper ดากอนนะครับผมสุดยอดครับวันนี้ห้าตัวนะครับมันหมานสองชั่วโมงได้ห้าตัวครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ บอกเลยว่ามันมากแล้วใครไม่ได้ดู พลาดอย่างมหันต์เลยนะครับวันนี้ มันมาก
อุ้ยโดนแล้วครับ popper popper โดนแล้วครับโอ้โหเปลี่ยนมาใช้ popper โดนเลยครับนี่ โดนแล้วครับ popper ตัวแรก โอ้โหใหญ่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  นี่ครับ ตัวที่สองครับนี่ไซส์เดียวกันเลย ประมาณแปดขีดได้ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ popper ทำงานครับวันนี้ อือหือ อือหือ popper ทำงานดีจังเลยวันนี้ อือหือวันนี้ popper ทำงานครับวันนี้ เห็นไหมครับ อันนี้ตัวเบ็ด เดี๋ยวดูกัน อ๋อตัวเบ็ดหลังนะครับยังอยู่โอเค นี่ครับอือหือ โดนครับโดนแล้วครับตัวที่สี่ มาแล้วครับโดนครับ ตัวที่ห้ามาได้ริมตลิ่งครับผม นี่นี่นี่ตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่ กระสูบไซส์ ครึ่งโลได้ นี่ครับ popper ดากอนนะครับนี่สุดยอดนะครับเจ้ามังกรทองนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับน้ากบก็จะมาตีกระสูบที่หมายตอมอสะพานสวนนกอีกแล้วนะครับก็วันนี้มาติดตามชมผลงาน ของน้ากบแล้วกันนะครับว่าวันนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับ โอเค let's go ไปเลยนะครับ
โอ้ยโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับพี่โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โอ้โหโดนแล้วครับนู่นมาแล้วครับ เอาจนได้ครับมาแล้วครับเช้านี้แต่เช้าเลยนะครับโอ้โหกระสูบแน่นอนครับ ไหนครับยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้นครับยังไม่ขึ้น นู่นครับไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วครับนู่นดู action ดู action ดู action คัน นี่ครับมาแล้วครับตัวแรก โอ้ยังไม่โชว์ยังไม่โผล่ยังไม่โผล่ ไม่โผล่ครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอาแล้วครับ โอ้ย เอาแล้วครับ สวยงามครับ ได้แล้วครับหนึ่งตัว อุ้ยเอาสวิงก่อน นี่ครับ ใหญ่เลยฮะใหญ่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  มีเพื่อนมันตามมาด้วยครับ เรียบร้อยครับหนึ่งตัวครับ โอ้โหเอาจนได้ครับนี่ โอ้เหยื่อหลุดพอดีเลย โอ้ตัวนี้ก็ประมาณไซส์ น่าจะไม่ถึงโลนะ เดี๋ยวลองชั่งดู โอ้รถหวอมาพอดีเลย เอาจนได้ครับหนึ่งตัวนะครับตัวแรกวันนี้เช้านี้นะครับ โอเค
ครับและเช้านี้ก็ได้กระสูบตัวแรกแล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับ ก็ตัวนี้น่าจะประมาณแปดขีดได้นะครับก็ มันกิน เฉียวๆไปสองรอบนะครับ รอบที่สามโดนเลยนะครับนี่วันวันนี้เปิดประเดิมด้วยไซส์เล็กนะครับประมาณแปดขีดไม่ถึงโลนะครับผม สุดยอดครับกระสูบตัวแรกที่หมายตอม่อ สะพานสวนนกนะครับเป็นกระสูบตัวที่ยี่สิบสี่เข้าไปแล้วนะครับ โอเคสวยงามครับผม
โอเคครับก็เดี๋ยวขอชั่งน้ำหนักปลากระสูบตัวนี้กันเลยนะครับ คาดว่าน่าจะประมาณ หกถึงแปดขีดนะครับ โอ้นี่นะครับแปดขีดกว่านะครับนี่ ศูนย์จุดแปดสี่ศูนย์ นะครับนี่กระสูบตัวนี้นะครับ ศูนย์จุดแปดสี่ศูนย์ ครับผม โดนแล้วครับ popper popper โดนแล้วครับ โอ้โหเปลี่ยนมาใช้ popper โดนเลยครับนี่ โดนแล้วครับ popper ตัวแรก โอ้โหใหญ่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  ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ popper ครับ popper วันนี้เปลี่ยนมาใช้ popper บ้างครับได้ผลนะครับ ใช้ปลั๊กอยู่ตั้งนานนะครับ ไม่ค่อยกิน เปลี่ยนไปเป็น popper ในกินเลยครับนี่ โดนครับโดนครับ โอ้ยมาใต้ตอหม้อแล้ว โอ้ใหญ่เหมือนกันครับ นี่ครับท่านผู้ชมตัวที่สอง นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมโอ้โหมันยังไม่สู้เอ้ยมันยังไม่ยอม นี่ครับ ตัวที่สองครับนี่ไซส์เดียวกันเลย ประมาณแปดขีดได้ เสร็จครับผม ตัวที่สองครับได้แล้วครับ โอ้โห ซัดเต็มคำเลยครับนี่ โอ้โห popper อันนี้ สุดยอดครับได้อีกแล้วนะครับตัวที่สองวันนี้ อันนี้ popper ทำงานครับผมนี่ หลังจากที่มันระแวงเหยื่อปลั๊กดำตื้นตั้งนานนะครับเปลี่ยนเป็น popper ได้ผลเลย สวยงามครับ
ครับและนี่คือผลงานตัวที่สองวันนี้นะครับเป็นกระสูบตัวที่ยี่สิบห้าของปีหกเจ็ดแล้วนะครับ ก็วันนี้ตัวนี้นะครับได้มาจากเหยื่อตี popper นะครับเป็นการใช้ popper หนแรกเลยแล้วได้ปลากระสูบเลยนะครับ ไซส์เดียวกับตัวแรกเลยนะครับไซส์ประมาณแปดขีดได้นะ โอเคตัวที่สองครับสุดยอดครับผม
โอเคตัวที่สองก็จะชั่งน้ำหนักเลยนะครับ นี่นะครับ ได้ ศูนย์จุดแปดเจ็ดศูนย์ นะครับไซส์ใกล้เคียงกับตัวแรกเลยนะฮะแปดขีดเหมือนกันนะครับผม โอเคสวยงามครับ โดนนะครับโดนเลยครับ popper ทำงานครับวันนี้ อือหือ อือหือ popper ทำงานดีจังเลยวันนี้ อือหือวันนี้อือหือ popper โอ้โหสุดยอดครับตัวที่สาม มานี่แล้วครับ ตัวที่สามมานี่แล้วครับ นี่ครับท่านผู้ชมมานี่แล้วครับคางต่อหม้อโอ้โหไซส์เดียวกันเลย นี่ครับ popper ทำงานครับวันนี้ เดี๋ยวนะครับ อันนี้ตัวเบ็ด เดี๋ยวดูกัน อ๋อตัวเบ็ดหลังนะครับยังอยู่โอเค นี่ครับอือ มาแล้วฮะ ไซส์เดียวกันเลยวันนี้โอ้โหฝูงกระสูบครับนี่ตัวตัวแรกยังไม่ได้ปล่อยไปเลยนะนี่ ได้อีกแล้วครับ โอ้โหนี่ โอ้โหสุดยอดครับได้อีกแล้วครับผม โอ้โหนี้ฮอตจริงๆสามตัวโอ้โหตัวนี้ไซส์โลครับผม นี่น่าจะไซส์โล โหดิ้นพลาดเลยตัวนี้ ตัวที่สามนี่ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย โอ้ นี่ใช้ได้เลยครับนี่ ได้มาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับกระสูบตัวที่สามของวันนี้นะครับเป็นกระสูบตัวที่ยี่สิบหกแล้วนะครับของปีหกเจ็ด นี่นะครับวันนี้ซัดไปสามตัวแล้วนะครับนี่ตัวนี้ก็กิน popper เหมือนกันนะครับผม ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยตัวนี้น่าจะหนึ่งโลนะครับ ตัวนี้น่าจะไซส์โลเดี๋ยวชั่งให้ดูนะครับผม โอเคครับสวยงามครับตัวที่สามแล้วนะครับวันนี้ฮอตมากเลยนะครับ โอเคครับชั่งตัวที่สามให้ดูกันเลยนะครับ ตัวที่สามนะครับ นี่นะครับตัวที่สามอยู่ที่หนึ่งโลครับหนึ่งโล นี่นะครับหนึ่งจุดศูนย์ห้าศูนย์นะครับนี่ไซส์หนึ่งโลนะครับตัวที่สาม ใหญ่สุดของวันนี้นะครับ โอเคสวยงามครับผมตัวที่สามแล้ว โอเคครับ popper ซัดไปแล้วสองตัวนะครับก็มีเวลาอีกครึ่งชั่วโมงนะครับก็จะลองตี popper ต่อนะครับน่าจะโดนอีกนะ นี่นะครับขึ้นมาข้างหน้านี่เอง ลองดูนะครับท่านผู้ชมวันนี้ popper ทำงานครับ คิดว่าที่นี่ใช้ popper ได้ผลแล้วนะครับเพราะว่า หน้านั้นมันซัดครับซัดซัดซัดไม่โดนครับ popper ทำงานดีมากครับวันนี้ โอ้กัดผิดครับ อุ้ย กัดครับกัด กัดไม่โดนฮะกัดไม่โดน ตามมาตามมา โอ้โหตามมาติดติด โดนโอ้โหผิดผิดผิด โอ้โหหลุดหลุดหลุด โอ้โห popper หลุด โอ้ยเกือบโดน โดนครับโดนแล้วครับตัวที่สี่มาแล้วครับโดนครับ ตัวที่สี่ popper ทำงานอีกแล้วครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับตัวนี้ตัวที่สี่ครับผมใหญ่มากโอ้โห โอ้ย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 โหดิ้นหลุดเลย โอ้โหหลุดแล้วครับตัวที่สี่ โอ้โหนี่สวยงามครับผมไม่ต้องกดเบ็ดเลย ไปดูน้ำหนักตัวที่สี่กันนะครับ น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ หนึ่งจุดสองแปดห้าครับผมโลสองครับ นี่ใหญ่สุดของวันนี้อีกแล้วนะ โลสองครับผม และนี่คือกระสูบตัวที่ยี่สิบเจ็ดของปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็ เป็นกระสูบตัวที่สี่ที่ได้จากการตีวันเดียวนะครับวันนี้นะครับก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง นะครับได้สี่ตัวเลยวันนี้สุดยอดครับผมวันนี้ ใช้เหยื่อ popper นี่ได้ผลสามตัวแล้วนะครับ นี่ครับสุดยอดสวยงามตัวนี้โลกว่าเลยนะโลสองกับโลสามเลยนะครับ สุดยอดครับผมได้อีกหนึ่งตัวครับ โน่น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 โอ้โห วันนี้ วันนี้ดุจริงๆครับผม โอ้โหกระจาย กระจาย ตามมายันนี่เลย สิบไม้สุดท้ายครับผมกลับแน่นอนครับเวลาหมดพอดีครับ สิบโมงเลิกแล้วนะ มาตั้งแต่แปดโมงกว่าจะได้ตีก็ประมาณแปดโมงครึ่ง นี่ตี popper มันมากครับ ผ่านไปแล้วหนึ่งนะครับ เนี่ยวันนี้ตีกลางตอหม้อได้ตัวทุก ได้ทุกตัวเลยครับ วันนี้ได้ปลั๊กตัวหนึ่งแล้วก็ popper อีกสามตัว popper กัดดีมากนะครับกัดมันกัด กัดดีโดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับ แล้วก็มันตามมันถึงตอหม้อเลยนะ หรือว่าวันนี้โคตรฮอตเลยนะครับ popper ตัวนี้ นานๆจะออกโรงทีออกโรงทีได้สามตัวรวดเลยนะครับนี่ popper ตัวนี้ ซื้อมาตั้งนานแล้วนะครับเพิ่งจะได้ เพิ่งจะลองใช้ ก่อนหน้านี้ได้ปลาแปบยักษ์ตัวหนึ่ง แล้วก็มาได้กระสูบครั้งนี้ครั้งแรก ทีที่สองทีที่สามผ่านไป ทีที่เจ็ดแล้วครับ อุ้ยโดดโดด สุดท้ายแล้วนะครับจะโดนไหม ไม่โดนครับ โอเคจบแค่นี้ครับผมวันนี้ โอ้ยโดนครับ โดนครับตัวสุดท้ายโอ้โหโดนจนได้ ตัวที่ห้ามาได้ริมตลิ่งครับผม นี่นี่นี่ตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่ กระสูบไซส์ ครึ่งโลได้ นี่ครับ อยู่ที่ ริมตลิ่งนะครับแต่ตัวขนาดนี้นะไม่ใหญ่มาก นะครับตัวแถมท้ายครับนี่ตัวที่ห้า ตัวที่ห้าครับผม ดำได้ครับดำนะครับดำได้ครับตัวนี้ โอ้โหตัวสุดท้ายห้าตัวครับผม โอ้โหตัวไม่ใหญ่ครับตัวนี้ โอ้โหสุดยอดได้อีกแล้วครับ และนี่คือกระสูบตัวที่ยี่สิบแปดนะครับ ตัวปิดท้ายวันนี้นะครับ เป็นตัวที่ห้าของวันนี้นะครับ ตัวนี้ได้ริมฝั่งนะครับนี่ ตีบนตอม่อแต่ว่าตีไปทางริมฝั่งนะครับ ได้ตัวเล็กขึ้นมานะครับ ตัวนี้ไซส์ประมาณ สี่ขีดได้นะครับ ตัวสุดท้ายแถมท้ายวันนี้นะครับ โอ้โหสุดยอดวันนี้ได้ห้าตัวเลยทีเดียวนะครับ โอเค วันนี้สองชั่วโมงห้าตัวครับผม ถือว่าฮอตมากๆเลยนะครับ การใส่เสื้อตัวนำโชคตัวนี้มานะครับ ได้เรื่องทุกทีนะครับ เสื้อตัวนี้นี่ถือว่าเป็นเสื้อนำโชคของน้ากบเลยนะครับ ใส่ทีไรนี่หมานทุกทีนะครับ โอเคครับผม สุดยอดเหนื่อยเลยวันนี้มันมาก สุดยอดครับผม โอเค ตัวสุดท้ายจะชั่งให้ดูก่อนปล่อยนะครับ ตัวนี้ปล่อยนะครับ ไม่ได้เอานะครับ มาดูกันสิครับว่าน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่โอ้ครึ่งโลเลยนะฮะ ศูนย์จุดห้าห้าศูนย์ นะครับโอ้ ผิดคาดครับ นึกว่าจะสี่ขีดนะครับ นี่ตัวใหญ่เลยนะ ศูนย์จุด ห้าห้าศูนย์ นะครับ กระสูบชายฝั่งนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นกระสูบชายฝั่งตัวยังเล็ก นี่นะครับ ศูนย์จุด ห้าห้าศูนย์ ครับ ครับกระสูบตัวนี้ก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ ตัวยังเล็กนะครับผม ไปแล้วครับ ไม่ตายครับ นี่ตัวนี้ว่ายได้ครับ ไปแล้วนะฮะกระสูบไซส์ครึ่งโลครับผมไปแล้ว ครับก็สรุปผลการตีกระสูบในวันนี้นะครับ ที่หมายตอม่อสะพานสวนนกนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่มันมากๆเลยนะครับ วันนี้พระเอกของเราคือตัวนี้นะครับ ป๊อปเปอร์ดากอนนะครับ นี่สุดยอดนะครับ เจ้ามังกรทองนะครับ นี่ ปราบกระสูบไปวันนี้ถึง ห้าตัวด้วยกันนะครับ ผมนี่นะครับ สุดยอดไปเลยนะวันนี้ก็ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกจริงๆแล้วได้จากเหยื่อปลั๊กนะครับ ก็ได้หนึ่งตัวไซส์ประมาณ แปดขีด ตัวที่สองเปลี่ยนหลังจากที่ตีปลั๊กไปสักพักหนึ่งตัวแรก ตัวที่สองไม่ค่อยกินเลย ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัว popper นะครับ นี่คือการใช้ popper เคาะ แล้วก็ได้ตัววันนี้ได้ฮอตมากเลยนะครับ ก็วันนี้ได้ถึงถ้าใช้ popper จริงๆคือสามตัว แต่ว่ามันกัด กัดบ่อยมากๆเลยนะเนี่ยกัดบ่อยจริงๆแล้วนะครับ ตัวนี้คือ วันนี้กัด ผิดไปหลายตัวเลยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายได้มาอีกสามตัวนะครับ ตัวที่สองเป็นแปดขีด ตัวที่สามเป็นโลกว่าเกือบสองเกือบโลสอง ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ นี่นะครับตัวใหญ่มาก ตัวสุดท้ายนะครับ นี่กัด popper เหมือนกันนะครับ โลสองเกือบโลสามนะครับ อันนี้ตัวที่สองตัวที่สาม ไซส์โลอันนี้สองตัวนี้คือเกินโลนะครับ สองตัวนี้เกินโลนะครับ นี่นะครับสุดยอดไปเลยนะครับ วันนี้ ก็ ก็ถ้าเพื่อนๆมาตีกระสูบที่นี่นะครับ ก็ วันนี้น้ากบทดลองใช้เหยื่อปลั๊กก็กินไปตัวเดียวนะครับ แล้วก็ใช้ spoon ไม่กินเลยนะครับ ก็เหยื่อยางเหยื่ออะไรก็ดีเหล็กไม่ได้ใช้นะฮะวันนี้มาใช้ popper มาลองใช้ popper popper ดู มันได้ผลเกินคาดครับ ก็เลย ลองผิดลองถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนใช้ popper จนกระสูบมันชอบใจนะครับ action ของ popper มันกัดดีมากเลยนะครับ ก็เคาะเคาะเคาะให้พายน้ำมันขึ้น แล้วก็กระสูบกัดปั๊บปั๊บเลยนะครับ กัดผิดกัดถูก กัดถูกไปสามตัวได้มาสามตัวนะครับ โอเคมันมากครับวันนี้ใช้ popper นะครับ แล้วก็ตัวที่สามตัวที่สี่ตัวสุดท้ายตัวที่ห้าตีชายฝั่งนะครับ เห็นมันกัดอยู่ก็เลยลองตีโดยใช้เหยื่อปลั๊กดับตื้น ก็ได้ตัวนะครับไซส์ครึ่งโลนะครับ ก็ปล่อยไปนะครับ ตัวสุดท้าย ก็วันนี้เอาเก็บแต้ม กลับบ้านสี่แต้มครับ โอเค อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้ากบด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ บอกเลยว่ามันมากนะใครไม่ได้ดู พลาดอย่างมหันต์เลยนะครับ วันนี้ มันมากอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามช่องน้ากบ Nakrob Samurai ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับผม นี่นะครับ วันนี้ได้กระสูบถึงห้าตัวเลยทีเดียวนะครับ นี่พระเอกของเรานะครับ เหยื่อ popper Dragon Fight นะครับ นี่นะครับ สุดยอดครับผม Dragon Fight นะครับ ห้าตัวนะครับ วันนี้นะครับ สุดยอดเลยนะฮะ หมายตอมอสะพานสวนนกนะครับ นี่นะครับ ท่านผู้ชมโอ้โหมันยังกัดไม่เลิกเลยนะครับ นี่ถ้ามีเวลามากกว่านี้นะครับ วันนี้คงจะได้เป็นสิบตัวนะครับ วันนี้มีเวลาแค่สองชั่วโมงนะครับ ก็จะกลับแล้วนะครับ โอ้โหโอเค เก็บไว้วันหลังนะครับ วันหลังจะมาเล่นกระสูบที่นี่อีกนะครับ วันนี้มันมากครับผม โอเคครับ ก็เมื่อกี้ปลานะครับ แบ่ง น้าที่อยู่บ้านนี้นะครับ ไปแล้วนะครับสองตัวนะครับ ก็ให้น้าไปสองตัวนะครับ ส่วนน้าก็กำลังจะขึ้นไปตีแทนน้ากบนะครับ โอเคครับผม ขอให้น้ามันมานะครับ